นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงาน Bangkok Jewelry Week สองพันยี่สิบสี่ เส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ จัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ จี ไอ ที ณ ลานมิ่งเมือง ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าดิโอลด์สยามพลาซ่าสำหรับงานเทศกาลเส้นทางการท่องเที่ยวถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Jewelry Week สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมีกิจกรรม press tour สถานที่ท่องเที่ยวและเยี่ยมชม Landmark ธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ ที่สำคัญในเขตบางรักและเขตสัมพันธวงศ์ด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Bangkok Jewelry Week
ที่เรามีการท่องเที่ยวเยอะขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าชาวต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องการซื้ออัญมณีจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะให้ นักท่องเที่ยวเราเข้ามามาแล้วก็ใช้เงินมากขึ้นเนี่ยเราก็ควรส่งเสริมอัญมณีให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าคนเข้ามาซื้ออัญมณีทีนึงเนี่ยมันได้เงินเข้าสู่ประเทศเยอะมากนะครับ value added สูงสูงมากบางทีเนี่ยเราเห็นก็มีแนวความคิดนะครับว่าเวลาเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยควรจะให้ผ่านร้านค้าเยอะๆจะได้ซื้อของกันเยอะๆอันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เราเองก็อยากจะส่งเสริมนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยอยากทำอย่างไรให้ ทำให้เหมือนกับเป็นจริงๆแล้วอัญมณีไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าคนเข้ามาถึงเมืองไทยก็จะคิดถึงเรื่องจิวเวลรี่นะไอการที่กระทรวงพาณิชย์เราออกเรื่องการ ใบค้ำประกันว่าสินค้านี้ใช่ไหมฮะไม่ให้มั่นใจได้ในการซื้อขายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะบางทีเนี่ยหลายครั้งในอดีตที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วถูกหลอกถ้าเรามาซื้อมีป้ายรับประกันเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเออได้ซื้อของที่มีคุณภาพนักท่องเที่ยวก็มั่นใจที่จะซื้อของได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าจำได้ไหมครับเข้ามาถูกหลอกบ้างขายของแพงบ้างอะไรบ้างนักท่องเที่ยวก็เข็ดกันก็เราก็อยากจะมี มาตรฐานที่มั่นที่มั่นใจได้ว่าซื้อแล้วกลับไปเนี่ยได้มูลค่าเต็มหรือได้มูลค่าถูกกว่าที่ประเทศเขาขายนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้รู้ว่าเราก็จะพยายามเข้มงวดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเสียชื่อไปเนี่ยประเทศไทยก็จะเสียชื่อในเรื่องใช่ไหมฮะคุณภาพของอัญมณีซึ่งเราต้องการจะรักษามาตรฐานนะอันนี้เรื่องนี้เราอยากเห็นอย่างนั้นจริงๆการจัดงานเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากเห็นการจัดงานแบบนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นการส่งเสริมการขายฮะจริงๆแล้ววันนี้จัดได้ดีมากนะครับผมเองสมัยก่อนผมก็จัดงานอย่างนี้เลยนะฮะก็มีแฟชั่นโชว์มีนางแบบมาเดินนะใส่เครื่องจิวเวลรี่แต่ผมทำมาหลายสิบปีแล้วฮะวันนี้ได้เห็นอีกทีก็รู้สึกเออดีนะครับเป็นความรู้สึกว่าเออแล้วนางแบบแต่ละคนชุดเชิ้ตแล้วก็เครื่องประดับแต่ละอันเนี่ยก็ดูคลาสมากอยากอยากเห็นอย่างนี้บ่อยๆผมว่าการจัดแบบเนี้ยทำให้เรามี perception ของสินค้าไทยที่รู้สึกว่าได้คุณภาพแล้วก็ดูรับ up class นะครับนางแบบแต่ละคนก็ดูดีนะฮะเสื้อผ้าแต่ละคนใส่ออกมาก็ดูดีก็อยากเห็นการจัดงานแบบเนี้ยเยอะๆผมเชื่อว่าจะทำให้ แล้วถ่ายทอดไปเยอะๆนะฮะช่วยกันออกคลิปออกเว็บอะไรเยอะๆนะครับมันจะได้ทำให้กระจายให้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอัญมณีเป็นศูนย์กลางของจิวเวลรี่ให้คนเข้ามาซื้อมาจับจ่ายใช้สอยกันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นและฟื้นขึ้นนะครับ
เราอยากจะเชิญชวนนะครับให้ พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพในช่วงวันหยุดยาววันปิยะนะครับแวะมาดูงานเราจะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับก็อย่างเช่นมีเวิร์กช็อปนะครับการทำ เงินลายไม้เงินเงินเงินตาลายไม้ฮะ เมอร์คูเม่นะครับซึ่งคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยพอตีเป็นวงกำไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ชิ้นงานกลับบ้านไปเลยนะครับชิ้นนึงก็ หกพัน กว่าบาทนะครับเราก็มีกิจกรรม ทุกวันมีในเรื่องของ ทางด้านของ แลบนะครับซึ่งมาตรวจอยู่ที่ชั้นสามที่นี่เราขน แลบ จี ไอ ที มาให้บริการประชาชนนะครับในส่วน ทั้งที่ซื้อในงานแล้วก็รวมถึงถ้ามีทรัพย์สินที่บ้านอยากจะตรวจก็ถือมาตรวจที่นี่ได้นะครับอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมงานกันเยอะๆถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ